ท่านอยู่นะ
ขออะไร
ของาน
เออเออขอให้มีอะไรดี
ให้พูดเลยก็ได้บอกว่าขอพรีเซนเตอร์
ขอพรีเซนเตอร์
และแล้ว
ซึ่งผมอายุไม่น้อยแล้วนะ
เออ
ผมบอกว่าขอพรีเซนเตอร์นะเอาใหญ่ๆเลยแล้วเอาภายในเดือนนี้
เฮ้ย
แล้วผมพูดคำนี้นะแล้วผมจะไม่สงสัยในการมีอยู่หรือไม่ของท่านอีกเลย
เฮ้ย
อืม
เชื่อไหมว่า
เล่นกันระบบ
3วัน พอผมพูดจบคำนั้นนะผมก็ลืม
3 วันปั๊บ
วันรุ่งขึ้นเลยวันรุ่งขึ้นติดต่อวันที่2คุยราคาวันที่3เซ็นสัญญาเป็นไปได้ที่ไหนป้าตือ
เออเห็นไหม มีอีกอันหนึ่งที่รู้จักกับอาจมานะอันเนี่ยเขาเป็นคนที่ไม่เชื่อเรื่องมูเลยนะแต่มันมีมุมหนึ่งที่มันดูคล้ายมูเราไปดูกัน
ไม่ต้องคล้ายหรอกมู
มูเอาไปดูกันเลยไป
เลย
เราไปดูดีกว่า
โอ้โห
มุมนี้ใช่ไหมคะแม่
มูไหมล่ะมาขนาดนี้ครบองค์ขนาดนี้มีลูกแก้วเล่นน้ำให้ด้วยไม่มูเหรอพี่
ไม่คือมุมนี้ยังไงพี่อ่านเล่าประวัติสิ
มันมู
มันก็มีความหลากหลายเราก็เคารพความหลากหลายอ่ะเพราะว่าอันไม่ได้อยู่คนเดียวไงฮะ
ค่ะ ค่ะ
บ้านหลังนี้อยู่กัน4พี่น้องแล้วก็คุณพ่อคุณแม่
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีจ๋ามาอีกแล้วก็มีลูกมาอีก
ค่ะ ค่ะ
เต็มไปหมดแต่ว่าก็เขาไปไหว้แล้วเขาเชื่อกัน
ค่ะ
เราก็เชื่อตาม
เขาก็อัญเชิญกลับมาแต่ผมอ่ะไม่ได้เป็นประเภทลบหลู่เข้าใจไหม
ค่ะ
ผมรู้สึกว่าถ้าเป็นสิ่งที่คนที่ผมรักและเคารพผมก็เคารพเข้าใจป่ะ
พี่อ่านถามหน่อยสิพี่อ่านเคยขออะไรท่านไหม
ผมอ่ะไม่มีความรู้ในเชิงลึกว่าพญานาคมีกี่สายองค์นี้ชื่ออะไรผมก็จะเรียกปู่ย่า แค่นั้นเองซึ่งถ้าถามกันในบ้านเขาจะตอบได้ว่าชื่ออะไรแต่อันก็จะแบบสวัสดีคุณปู่สวัสดีคุณย่า
อ๋อ
อ่า
ก็ส่วนใหญ่เขาก็จะขอสิ่งที่เป็นพื้นฐาน
ค่ะ ค่ะ
นะแต่ว่ามีแต่เว้ย
อ่า
แต่ แปลว่าจะต้องมีเคยมีเอาเล่ามา
ผมไม่ได้เชื่อว่าสิ่งเหล่านี้ไม่มีนะแต่ผมอะไม่เอาความหวังไปฝากไว้
ค่ะ อ่า
ใจบาปผมไม่ขอแต่ผมเคยอยู่ดีๆวันนั้นมันคือวันอะไรแบบอะไรก็ไม่รู้แต่จริงอยู่ในห้องเสื้อผ้านะหมอลักษณ์ให้มา
อ่า
อ๋อที่เป็นแบบว่าเป็น
เป็นองค์เล็กๆแล้วผมก็ไม่ได้ขอแล้วผมก็เป็นผมกับหมอลักษณ์สนิทกันตามสมควร
อ่า
อยู่ดีๆเขาก็เดินมาว่าอ่านมานี่แล้วเขาก็เดินมาแล้วบอกว่าพี่มีของอยากจะให้ตั้งใจมากๆแล้วเขาให้มาเป็น อันก็ ก็ไปวางไว้ในห้องเฉยวางอยู่มาเป็นเวลานานมากแต่ผมก็วางในที่ที่เหมาะสมนะฮะ
ค่ะค่ะ
วันหนึ่งผมเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่มันอยู่ในห้องเสื้อผ้าพระตื่นคิดดูสิ
เออเออเออ
เปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่ใส่แค่กางเกงเงี้ยแล้วก็หันไปมองมันเป็นจังหวะสบตาฮะ
อ่า
ก็อธิษฐานลอยๆว่าฟังอันอยู่เปล่าครับท่าน
เออเออ
เหมือนคนกวนนิดๆอ่ะแต่สุภาพเข้าใจป่ะฟังอันอยู่เปล่าครับท่านแล้วก็ใส่เสื้ออย่างเงี้ย
อ่าอ่า
พูดในใจหรือว่าพูดออกมา
พูดในใจพูดในใจถ้าท่านอยู่นะ
ขออะไร
ของาน
เออเออขอให้มีอะไรดี
ให้พูดเลยก็ได้บอกว่าขอพรีเซนเตอร์
ขอพรีเซนเตอร์
และแล้ว
ซึ่งผมอายุไม่น้อยแล้วนะ
เออ
ผมบอกว่าขอพรีเซนเตอร์นะเอาใหญ่ๆเลยแล้วเอาภายในเดือนนี้
เฮ้ย
แล้วผมพูดคำนี้นะแล้วผมจะไม่สงสัยในการมีอยู่หรือไม่ของท่านอีกเลย
เฮ้ย
เชื่อไหมว่า
เล่นกันระบบ
3วันพอผมพูดจบคำนั้นนะผมก็ลืม
3 วันปั๊บ
วันรุ่งขึ้นเลยวันรุ่งขึ้นติดต่อวันที่2คุยราคาวันที่3เซ็นสัญญาเป็นไปได้ที่ไหนป้าตือ
เออเห็นไหม
เป็นไปได้ที่ไหน
ใช่ใช่
สุดๆเลยจริงๆคือผมณตอนนั้นอ่านอึ้งไปเลยนะพี่คืออ่านก็แบบเฮ้ยมันจะปฏิเสธไงดีวะคือแล้วเราก็พูดไปแล้วด้วยอ๋ออ่านพูดว่าแล้วผมแล้วอ่านจะไปถ้ำนาคาแล้วผมก็ไปบอกเพื่อนทุกคนว่า
เออ
ทุกคน เราจะไปถ้ำนาคาเพื่อนทุกคนบอก มึงเป็นไรอ่ะ
เออ
มึงเป็นไรบอก
เพราะคนไม่มีทางเชื่อว่าอันจะไป
เราจะมาถามว่าจะมีใครไปกับเราไหมไปทุกคนเพื่อนผม
อืม
เพราะพี่อ่านไปเล่าให้เขาฟังใช่ไหม
เพราะ ตอนนั้นยังไม่ได้เล่าเลยแต่พอเขามองหน้าอ่านบอกว่า มีอะไรบางอย่างที่ทำให้เราต้องไปบอกกูไปด้วยกูไปด้วยกูเพื่อนผมไม่มีใครมูเลยไปทั้งกลุ่ม
ภรรยาอ่ะ
เรื่องพวกนี้บอกเลยนะว่ามันเป็นเรื่องที่หลายคนไม่เชื่อเขาอย่าไปลบหลู่เขานะครับเพราะว่า
แต่อะไรก็ตามแม่ตอนนี้นะเราเข้าไปข้างในก่อนเพราะมีเรื่องข้างในนี่มีแซ่บกว่านี้อีกแม่